นี่ไงรถกบ
ไปแล้วไอ้เหี้ยหนีแล้ว ไม่แต่ไอ้เหี้ยนี่ทำไมมึงไม่ส่งมาสักทีวะรหัสอ่ะมึงดูไอ้เหี้ยเซิร์คทำเหี้ยอะไรผมอยากรู้ไอ้เหี้ยเซิร์คทำเหี้ยอะไรแบบตัวหายออกจากบอเลยอันเนี้ยผมอยากรู้ไอ้เหี้ยเซิร์คทำเหี้ยอะไรแบบตัวหายออกจากบอเลยอันเนี้ยผมอยากรู้เอาดูดิมันทำเหี้ยอะไร
หนีไปแล้วไอ้เหี้ยเอายังอยู่ เว้ยเอ้ยเหี้ยท่าใหม่ไปกดยากเลยสัตว์เอ้ย
ยังไง
เหี้ย อีกตามาไอ้เหี้ย
ยังไงพี่เซิร์กยังไง
ไอ้สัตว์ยากูหมดไอ้เหี้ยขอยาเลยดิไอ้แบงค์141
ให้ผมลงสนามหรือพี่จะจัด ได้
ตามใจที่กูถือไม้มันก็ไม่มีใครเอากูลงหรอก
เหี้ย อ่ะ มา สัตว์ เหี้ยดิเจอกูตาด้ากูเจอกูแน่
อ่ะ
กูกำลังเรียนรู้เว้ย Learn to advance มา
ให้แล้วพี่ ลุยเลย อันนี้เนินนะอันนี้เนินนะ
ท่าอะไรของมันวะ
ให้เนินหน่อยอย่างเงี้ย เออหลบไม่ได้ด้วยไง ไอ้เป็ดมึงขวางไหมวะ เออหน่อยหน่อยอย่าพี่
ซาบรอซาบรอ
เอาดิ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 
ซาบรอ
พิงอย่าแกล้งพี่พิงอย่าแกล้ง
เอาดิจบเอาดิเอาดิ
เยอะบรอ
แก้ขับผ่านมาพอดีไม่แกล้งอย่าแกล้งนั่นแหละ
โดยดิจบเอาดิ
เอ้ยฟิปซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยฟิปขวา
โดนนะโดนนะโดนนะอย่างนี้โดนนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยฟิปซ้าย ฟิปขวา
ไอ้จุกมายืดหน่อยจุกไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ย
เอาตีไม่แตกตกใจดิตีไม่แตก
เฮ้ย
โอ้ยควายโง่เหมือนเดิมโง่เหมือนเดิมเจียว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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยควายทำไม มันเลื่อยไว้ก่อนเหี้ย ไอ้เหี้ยแบกกูมึงโมโหว่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันชอบเลื่อยว่ะมึงฆ่าไว้กูกินดิ
เอางี้เอางี้ เอางี้พี่
ไอ้เซิร์ฟกูบอกมึง
อ่ะ
เหี้ย
ไม่ไหวกับมันอ่ะ
พี่
กูสู้มันไม่ได้ไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
ฟัง
ควยมึงมาไอ้เหี้ยกูขออีกตาเหี้ย
พี่ฟังพี่ดู เฮ้ยพี่ชิโร่หน่อยพี่ชิโร่หน่อย
ไม่พี่จะขึ้นรถพี่ก๊อตที่ไหนวะ
ดูดูดู
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
ดูดูสเต็ปดู
โดนนะ โดนน่วงเอาโดนน่วงนะ
ดู
ทำไมมันไม่ส่งเมลมาไว้ใช่ไหมเข้าใจวะ แต่อันอื่นมันก็ส่งมา
ดูเอาอะดูเอาอะ
เอ้ยเจ้าเบนวันมึงร้องงอแง
โง่
โอ้โห
แล้วก็หลอกเนี่ย แล้วก็หลอกเนี่ยแล้วก็หลอกมาแทงเนี่ยเฮีย
โอ้โห
จะมาขยังขยังใส่กูเฮีย เฮีย
นี่หน่อยฟอร์มยันเลย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่เป็นเปิด
เอางี้
AFK ที่จะนิ่งปะวะ
เอางี้พี่เซิร์คฟังผมก่อนพี่เซิร์คพี่ฟังผม
ไปออน
เดี๋ยว
ไว้
หยุด เดี๋ยวผมทำให้พี่ดูก่อนทีเดียว
ไอเอาข้าวมาดิไอเด็ก141
ดีจุก
ไอ้เหี้ย141 141ข้าว
ข้าวเหรอ
อ่ะมึงชอบมึงเลย มา
ข้าวอ่ะ
ขายเพชรแดง
มีข้าวป่ะมีอะไรมีข้าวเมีข้าวมาลองชาย
เดี๋ยวผมทำให้พี่ดูก่อนทีนึงนะพี่เซิร์คมา
อ่ะ
พี่เซิร์คดู
กูคาคาชินะกูมองทีเดียวกูรู้เลย
เป็นเทคนิคเดียวเอง
ไหนว่าอะไรของมันวะมันคืออะไรอ่ะ
ดีอะไรบ้อง
ไม่มันคืออะไรอ่ะ
ไม่
คือเหี้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยขอข้าวกินหน่อยดิมีใครมีข้าววะอยู่ข้าว เลข141 141เฮ้ยเฮ้ยขอยาแดงด้วยกระติด
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแฟงเนี่ยเขาเทรนนิ่งไปออนเอาเหรียญอีกตัวเนี่ยตรงเนี้ย
ขอยาแดงด้วยขอยาแดงด้วย
พี่เซิร์คพี่ก็รู้อีกทีไม่มีเสียตาแรกเขาเลือกอย่างเชิง
เดี๋ยวกูจะดูแล้วจำไว้เลย
เฟิร์สลงไปนะพี่แบงค์พี่แบงค์ไม่ไหวเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าไอ้จุกนี่โดนลง TikTok นะมึงโดนลงอะไรเนี่ย อ่ะมึงแพ้มาเนี่ย
โดนแก้หน้า
เจอกันเพื่อนเจอกันเพื่อน
เฮ้ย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 
เฮ้ยส่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นนะเนี่ยไม่แก้
ไอ้เหี้ยไอ้บอลเอาดิเอาดิอ่ะมึงเอาดิเอาดิเอาดิไอ้แบงค์เอาไอ้กูขอหมดยังยาหมดยัง
พี่ตีคำนี้นะให้แฟนนะหมดคำจะพูด
ไม่มีบ้างไม่มีบ้างผมยอมพี่จุกไอ้เหี้ย
ทุเรศทุเรศทุเรศ
ยอมพี่จุกผมยอมพี่จุก
เฮ้ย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  เอายังไม่ใส่เกาะไปถือว่าไม่ตั้งตัว
นี่เลยเหรอ
อย่า รอหมาหลังงานนอนนี่เลยไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้จุกไอ้หมาเอ้ย
มันเล่นมึงทีเผลอใช่ไหมจุกมันเล่นมึงทีเผลอใช่ไหม
เอาไปทีเบอร์ จังหวะทีเบอร์ เอาไปทีเบอร์อย่างงี้ไม่นับ ไอ้เหี้ยเราชิวจัดอ่ะมึงดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เหี้ย ตามพี่มาดีตามพี่มาดี
ไอ้เหี้ย ฉลาดที่ดีที่สุดในยุคโดนมึงตบหมดอ่ะไอ้จุกอ่ะ
นี่นะฉลามที่ดีที่สุดนะ
จุกอย่าลืมหมดเลยไอ้สัตว์
โอ้ยดีนะ เฮ้ยเยโดรีเฟกเฮ้ย
เฮ้ยเออหรือว่าเราลืมเล่นบูทเอวะพี่ พี่มาลีเล่นบูทเอรัวๆเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮีย เฮียโคตรแบบโบราณอ่ะเฮียทิ้งโบราณจัดอ่ะ
ทิปเหรอ
อะไรนะ
มันไป1-1ต้องเล่นบูทเอ
จุกมันไป1-1อ่ะ
ฮะ
มันไป1-1โดนตัดคลิปอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่ไปดีจริงนะเนี่ย
กูอยากดูคลิปมันว่ะที่มันโดนอ่ะ เยอะ ไม่เอาไอ้เหี้ยตรงสารมันเดี๋ยวมันซึมโก
เขาตีเสียเลยวิ่งแบบเป็น
เละ
เอางี้พี่จุกผมขอครั้งสุดท้ายในชีวิตผมแล้วผมจะไม่ขอละ โอเคผมพอผม get แล้วไงผมเห็นภาพแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยข้างหลัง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 ยังไงเนี่ยข้างหลังตีข้างหลังตีไอ้เหี้ยเฮ้ยตามแป๊บนึงมึงเบรกก่อนมึงเบรกก่อนไอ้เหี้ยข้างหลังตีตำรวจมา
ไอ้เหี้ยทำไมผมงงวะว่าทำไมมันไม่ส่งมาวะเมลอ่ะ reset รหัสผ่านก็รีไปแล้วนะ จะรีทำไมอ่ะ โค้ด ให้ไปเช็คโค้ดความอีเมล
มันบุกไม่หยุดไม่หย่อนเลย
รอบแล้วนะ
ไม่โดนกักเนี่ย
หลบเลยมีหลบเลยมีหลบเลย
โอ้ยตาอย่างลั่นเลยว่ะวันเนี้ย โอเค
ตัวนี้ล้มอยู่ตัวนี้ล้มอยู่
ไอ้เหี้ยจุกมันเก่งกับเพื่อนไอ้เหี้ยจุกกับคนอื่นกากเวลามาเจออะ
งงว่ะทุกคน
โอ้ยชิโร่
งงอ่ะ
แสบแสบแสบ
แต่พี่จุกไปกันตรงนี้
เป็นล้านคนอะ โอ้ตี 3แล้วเหรอเนี่ย
อีเมลตรงตรงดิถ้าไม่ตรงมันจะให้เข้ามาเช็คอีเมลได้ไงอ่ะ
ยังไม่ทันได้เล่น DFT เลยอะ แร็กนาร็อกก็อยากเล่น TFT ก็อยากเล่น หมดแน่ของในบ้านอะ
เมลขยะดูแลครับไม่มีเลยอ่ะ
เออตีกันเองสนุกสุด
รถไปไหมก็ตาย
ไม่รู้ทำไมอ่ะ แค่คันนี้เหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่รถไม่ใช่
หมดยังหมดยังหมดยัง พี่โนสกอร์เท่าไหร่แล้วพี่โนสกอร์เท่าไหร่แล้ว
ดูให้
35-5ครับ
35-5หรอ
เดี๋ยว
มาจุกมาจุกมาต่อต่อ นี่ดีกว่านี่ดีกว่า อะไรนะ
ขอก่อนได้ไหม
โอเคโอเคอ่ะ กูเรียกกูดูแล้วกูจำอยู่นะดูแล้วกูจำนะมึงโดนกูขโมยนะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาเฟี้ยวเหรอพี่จุกอ่ะ
คันนี้มาเหรอพี่โน
เฟี้ยวจัดเลยพี่ พี่เอาฮอมาจอดอยู่ตรงนู้น
หรือว่าคันนี้มาแล้วคันนี้ของใครดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครเอามาเนี่ยคันนี้
ไอ้แป๊บมึงลีลาเยอะมึงโดนพี่จุกเขานะ
กูโดนละอ้าวกูโดนละ กูโดนอ้าว
พี่เซิร์ฟพี่จำได้ไหมพี่เซิร์ฟ
ตาดูตาเนี้ยกูได้ละตาเนี้ย
โอเคพี่โอเคพี่
กูจำได้ละไอ้เหี้ยจุกมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์รอบเนี้ย วะ
ไอ้ก่อนไอ้แฟงเมื่อกี้ถ้ากูไม่อยู่มุมร้อย
มันเลื้อยอีก
มันแทงแบบนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงป่ะถ้ากู
ได้มึงเอาดีๆดิเอามึงเอาดีๆ
ไอ้จุก
จะได้กูจะได้จำอ่ะ
ดี
อ่ะ
สวัสดีครับพี่
ครับไอ้จุกมันต้องเจอไอ้มาดีเจอยังวะ
ผมตอบไปแล้วพี่
เหรอ
แล้วผมอีโมไปแล้วเมื่อกี้
ผมมาสู้พี่ไม่ได้นะพี่โน
เอาเรื่องเหมือนกันดีกว่าไอ้จุกเนี่ยเปี้ยง อุ้ย
แต่เป็นตอนเย็นนะ
อุ้ยมันแทงไวจัดอ่ะไอ้เหี้ยแทงไวจัดอ่ะ
ว้ายเกือบหลับแต่กลับมาได้
ปล่อยท่าแทงอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เย้
แบบเดือมึงไม่ไหวกับมันไอ้จุก ไอ้ควายเอ้ย
ไอ้จุกกับใคร
มันผิวจัดเลยไอ้แบงค์
ครับผมพี่
ว้า
มันเป็นไอ้นี่เว้ยมันเป็นหมาล่าไม้เว้ยตัวแต่วงไฟมันกากไอ้เหี้ยแบงค์ วงไฟมันชอบตายโง่
ไม่ได้ละ
มึงอยากแก้บ้างมึงมากูเองมึงอ่ะกูบอย มันเล่นทุกคืน
ไม่ได้มา
อุ้ยเสียวแทนนี่
มึงยังไม่ช่ำอ่ะนะมึงยังไม่ช่ำอ่ะ
โอ้พี่เขาพูดตอกหน้าพี่หลายรอบแล้วนะพี่เดิร์กพี่จุก
คนที่ช่ำอ่ะมันถึงจะเก่งกับกูไอ้เหี้ยแต่ถ้ากูเล่นจริงๆก็ไม่มีใครไหวกูล็อกไอ้เหี้ยถ้ากูแบบเม่มๆอ่ะ
กับกูป่ะกับกูป่ะ
มาดิมาดิมาดิ
นี่พี่ดอดิพี่
มาดิ
แป๊บนึงไม่เกิน2 ชั่วโมงกูถึงสวัสดีครับ
ไม่ใช่แล้วนะ
เหลือกี่เคสอ่ะ
แล้วมึงอีโมกูละพี่อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยมันทำไปกันหมดเลยว่ะไอ้ตา ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูฝึกยัน6 โมงเย็นเลย
ไม่เกี่ยวกับไอ้แฟงอะเหรอ
มาไอ้จุกอีกรอบมึงเจอกูแน่รอบนี้กลัวจริง
อันนี้งานแก้นะ
เหี้ยเซิร์คอย่างกากอ่ะ
อ้าว โอ้ยโดนแดงหลบไม่ได้
กูแทงมึงจนตายอ่ะอีอ่ะไม่ต้องท่าเยอะอะไรสักกูแทงมึง
กูแทงหลบไม่ได้เฮียกูอยู่บนเนินเลย
แทงแน่กูแทงไม่เลี้ยง
ไอ้เฮียหลบไม่ได้อยู่บนเนินไอ้เฮีย
กูแทงไม่เลี้ยงอ่ะไอ้จุก
มันหลบไม่ได้ไอ้เฮียบนเนินอ่ะ
เอาคุณหมอ มา
เปี้ยง เหี้ยจุกอย่างเอาอ่ะ
ไม่โดนนะ
จุกอย่างโหดอ่ะ
โง่ โง่
โอ้โหไหม
โดนกูยับโดนกูแย่โดนกูเสีย
ว่าพี่จุกไปปลุกปีศาจซะละ
ปีศาจนี้ถ้าเลิกถ้าเป็นปีศาจจริงถ้าเลิกตอนเล่นนี้ต้อง
บอกหนูต้องบอกอันนี้มาดิ
มันฉุกละหุกมากหนูก็ยังไม่รู้เลยครับเตี่ยก็คือแต่คือเหมือน เขาบอกว่าเดี๋ยวเกียร์จะจัดงานให้ครับเป็น organizer แต่หนูก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงอะครับ
ใครนะ
เตี่ยไปไหมครับ
ไม่ใครนะ เกียร์
เกียร์ครับ
เป็น organize
ใช่ครับ
สภาพอย่างกับออร์แกนิก โอ้โห
หนูจะมาบอกเตี่ยแล้วก็กะจะบอกฟาใจต้มจืดแล้วก็มูวินด้วยเผื่อแบบ ฟาใจก็เคยไปที่นู่นต้มจืดก็ไปที่นู่นเผื่ออยากไปร่วมงาน ว่าหนูจะไม่ค่อยมีญาติผู้ใหญ่อยู่ตรงนั้นเลยอ่ะแล้วถ้าแบบ แค่อาเฉินเขาวันนี้เขาก็พูดขึ้นมาว่า หนูเป็นลูกแบบลูกหลานตระกูลเดียวกับเขาเขาพูดแบบเนี้ย ก็เลยอยากหนูมีแค่พี่มารีอะหนูก็อยากให้เตี่ยไปนะจริงๆแล้วแต่หนูไม่รู้ว่าเตี่ยติดอะไรหรือเปล่า ใช่ครับตอนนั้นพี่มารีไม่อยู่ด้วยครับเขามาขอหนูกับตัวหนูเองเนี่ยแหละครับเตี่ย คือตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อครับแต่ติ๊บก็บอกว่าคือติ๊บเกริ่นตั้งแต่แบบก่อนปีใหม่แล้วครับเตี่ย ตอนนั้นหนูไม่คิดว่า
สภาพไม่น่าเป็นพ่ออะ
อืม
สภาพไม่น่าเป็นพ่ออะ
แล้วก็เจอนะโรเบิร์ตด้วยนะครับเตี่ย
สภาพไม่น่าเป็นพ่ออะไอ้เหี้ย ไอ้ตีอะ
หนูมั่นใจกับคนนี้แล้วใช่ไหม
สภาพไม่น่าใช่พ่อไอ้เหี้ย
เออเฮ้ยไปละเฮ้ย
พวกนี้ยังตีกันไปเลยไอ้เหี้ย
เลื้อยไม่
มา
ใคร
คือข้างนอกพี่ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ไม่ได้เตียงใครอ่ะไม่ได้เตียงพี่เหรอ
ไม่ใช่
เตียง